จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ นะคะ วันนี้ก็น้องทรายทองกับแม่นะคะ ก็มารอใส่บาตรนะคะ วันนี้ มารอใส่บาตรวันนี้นะคะ ขณะที่รอก็ประมาณนี้ละค่ะ <laughs> ยืนทานรอนะคะ ยืนรอทาน อาหารรอ ไหนสายทองอยู่ไหนสายทองอยู่ไหน เออกินสั้นแหละ ไปกินไปทางนู้นเด้น้องพี่จะโยงจะไหนเห็น หลวงปู่จะยืนตรงไหน มาเดินมาเดินมานี่มาเดิน พ่อแม่ เดินเต็มถนนโอ้ โหตัวทำไมสวยแท้ตัวนี่ <laughs>
นอนนอนนอน นอนไหวพระลูก
ดื้อนะคะดื้อ
กราบพระนะครับ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงสวัสดีค่ะยัง
อาค่าก่อนนะค่าแม่แม่หน่อยแล้วค่าแม่จ๋าหนูไม่ใส่บาตรทุกวันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะสวยด้วยสวัสดีค่ะนะครับใส่บาตรแล้วค่ะนั่งลงดีๆนั่งลง
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่มาด้วยนะคะวันนี้แม่มาด้วย
เลยนั่งลงนั่งลงเออนั่งลง นั่งลงเออ
นั่งนั่งเรียบร้อยรอ
นั่งรอตักบาตรแล้วเลยนั่งลงเออนั่งลงดีๆ
นอน
คณะรอใส่บาตร
เออใส่บาตร
ให้หลวงพ่อไปทางนู้นก็ได้หลวงปู่ไปทางนู้น
ใส่บาตรหลวงพ่อได้ใส่บาตรหลวงพี่ หลวงพี่บวชใหม่
อืม
นั่งรอแล้ว
นั่งรอนะคะขณะรอใส่บาตรนะคะ
เออ
ขณะรอใส่บาตรหลวงพี่มาถึงนี่แล้วนะคะ เตรียมใส่บาตร
ใช่ไม่ต้องมอง
หลวงพี่หลวงพี่เราให้ยืนตรงนี้แล้ว หลวงพี่ยืนทางนู้นเลย แม่บอกมายืนทางนี้เด้อหลวงพี่จะยืนตรงนี้เด้อ ให้ยืนใส่ทางนี้
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆพับเพียบ
นั่งลงดี
พับเพียบเรียบร้อยนะคะขณะรอใส่บาตรนะคะคุณแม่ขานู่นนะคะ
นั่งลงดีเฮา
หลวงพี่ถึงนี่แล้วค่ะ
นอนรอเลย นอนรอ
บรรยากาศดีๆค่ะวันนี้นะคะบรรยากาศฝนตก
เดี๋ยวยังบอก
นิดหน่อยนะคะ นอนรอนะคะเออนอนรอใส่บาตรด้วย <laughs> นอนรออย่างนั้นแหละ อ่ะ
ไม่เอานี่
ป้าเดี๋ยวให้ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้นะคะ
เอาเอานี่เอา
มาแม่มาเพีย
สวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะด้วยค่ะ
อ่า มายืนตรงนู้นเลย สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะนะคะแม่แม่ทุกท่านนะคะ รอใส่บาตรนะคะ ขณะรอใส่บาตรเอาแม่จะรอตรงนี้แหละยืนตรงนี้ หนูไม่ต้องไปใส่ได้ไหมใส่รถ พ่อใส่
นะนะ
ไม่ใช่บนเอง
ไม่มีกล้องมาถ่ายอะไรนะ คนได้เก่งค่ะเนาะอาเก่งค่ะเนาะ คนได้เก่งค่ะเนาะ นอนรอใส่บาตรนะคะ นอนรอใส่บาตรมาหลายยายแล้วหนู
ลองท้องใส่บาตรจักมือแล้ว
ใส่บาตรครบทุกวันเลยค่ะ
ว่าแม่นเล่นกับมือสุดท้ายแล้ว
ใส่บาตรจนถึงวันสิบเลยค่ะ
จ้า
เล่นวันที่สิบเอ็ด
สิบที่สิบสอง
อ่าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเจ็ดมือ เจ็ดมือพอดี
เออ
นั่นนั่นคนน่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
ตาใส่ไม่ตาตาจับกล้องดูหน่อยตา
เออเออ
เรียนมาเรียนมาเรียนลูกเด้อ
จ้า
อ่าเอออ่า
ปะปะปะ
เก่งเก่ง
ปะปะ
ปะเออ
แท้
ปะ
ลุ้นลุ้นลุ้น ปะ ปะ
มาติเลย
ใส่ทองใส่น้ำเอาใส่ทองบนสูงแล้วบนสูงเออ
เอ๊ะมาทางนี้ก่อนมาทางหลวงปู่ก่อน โอเคภาพพี่ก่อน
ใส่ทองเก็บไป
ทางนี้ใส่ยังไงฮะ
เอ๊ะพ่อแสจะตามมองไม่เห็น
โอเค โอเค ทางนี้เลย ขอไปเลย
งั้น
เยอะเยอะเยอะ เยอะ
มาลุ้นมาลุ้น
เก่ามันนี่มันคือเก่า
เรื่องทองมาที่เรื่องทอง ได้งานแม่
ไปที่สวย
นอนหลับไปก่อน เก็บมา
นั่นแหละทีนี้ก็
เก็บมาบนสูงเก็บ มาถวาย
รถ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 นะ
อะไรทอง
ไม่ไม่ไม่เข้ากล้อง
จ้าขอบคุณครับจ้าพี่สวยด้วยจ้าย่อสวยด้วยจ้าจ้าพี่สวยก่อนจ้าเสียงด้วย อ่า เสียงหวานหวานหน่อยจ้าจ้า เอาเอาโอ้ยตัน
แล้วขยับไปใกล้ๆ
เดี๋ยวมันยังเหงา มาเลยมาไหม
พ่อพ่อพอหันหนึ่งใส่กล้อง
เอาเด็
เออ
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสา
หลวงพี่ยะถาแล้ว
โตตินังเปตานังอุปกปติ ทิตังปิตังตุหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
เออ รับพรจากหลวงพี่ <coughs> นะครับ
เดี๋ยวจะเดิน เดี๋ยวจะกินเขาบนกินเขาหน่อย
เขาเลย
กินเขาอยู่นี่
เขาเลย
จ้า
จะไปแล้วนะคะ มากินข้าวมากินข้าว
มาเนี่ย
มากินข้าวแล้วแล้วคนเก่งมากินข้าวแล้ว ทีนี้ก็เก่งมาลูกมามากินข้าวมากินอาหารไม่อิ่มแล้ว
มาเมยมานี่มา
กินละเด้อ
พุทธบาทในบาทนาพุทธบาท
มันไม่เขาเลย
ว้าย
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
หมวยอย่าเฮ็ดกันเลยนะ
อ่ะป้อนป้อนหนูด้วยป้อนหนูด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะที่สวยก่อนค่ะ
ยายป้อนเลยวะ
เออก่อนลื่น
ยายก็จะป้อนข้าวหนูนะคะเออ
เอาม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 า
วันนี้ไม่ต้องตามไปหลวงพี่นะคะอยู่นี่แหละนะคะ
สวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะแม่แม่กันเธอสวยๆด้วยสวัสดีค่ะย่อยสวยด้วยสวัสดีค่ะ
อืม อาจารย์จ้าจ้าจ้า
จ้าสวยๆด้วยสวัสดีค่ะย่อยสวยๆด้วยค่ะ
จ้าจ้า
เสียงด้วยเสียงหวานๆด้วยค่ะอืม
อืม
เกลียดแท้ใช่
จ้าจ้านะคะหลวงพี่เดินนะคะวันนี้สายทอง ไม่ต้องเดินนะคะ
อะไร
<laughs> ไม่ต้องเดินหรอกค่ะวันนี้อยู่แค่นี้แหละนะคะ
เล็บหนูหลุดหายตรงไหนน่ะ หลุดเองแล้วไม่ต้องตัดเลยเล็บ
ไปไหนคะ
มานี่มา
จะถามยายแล้วจะถามยายแล้วเห็นยายเดิน ยายจะไปไหนยาย
มามา เกี่ยวระบอกเขา
เออ จ้า ฮะ
เอ้ยเอาไป
ไม่ได้ไปใส่หรอกจ้ามาใส่บาตร
มาเลยมา
นี่ยายไม่ต้องกลัวยายไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ
ถ่ายรูป
มา
<laughs> ทำคลิปจ้า
เก็บมาเก็บมา
เอากินให้หมดลูกกินให้เกลี้ยงเลยกินให้เกลี้ยงเลย กินให้เกลี้ยงเลย กินให้หมดนะคะ
อืม ไปไหนเขาไม่ได้เหรอ
ชาวกล้วยก็มาด้วยชาวกล้วยก็มาด้วย
โอ้ จ้าสวย เสียงด้วยเสียง เสียงย่อสวยๆด้วยย่อสวยๆขานี่ต่ำๆอือเอา เอา นี่
บรรยากาศยามเช้านะคะบรรยากาศดีๆนะคะ
ไป ไปมามา
ไม่กินให้หมดนะหมดหรือยังนี่ ตาก็เก็บต่อเด้อ <laughs> ดูยายกับตานั่งดูนะ <laughs> นั่งมอง นั่งมอง
อะไรมา มาเดินมาเดินมาเดี๋ยว
แม่แหลนหาเก็บมะม่วงกินละ
อะไรเดินเดินเดิน มาลูกมา
เก็บมะม่วงกินก่อน
อ๋ออย่าเข้าไปนำอย่านั้นเขาไปเห็นหนังมา
ยังไม่อยากไปอยากไม่อยากเข้าบ้านนะคะ
มาเร็วมา
เดิน
มาแล่นมา
เดินเลาะเดินเล่น ไม่เล่นหามะม่วงเอามะม่วงมีไหมมะม่วงมีไหม มะม่วงมีไหม มะม่วงมีไหมคะ
แล่นมานี่มามา มาเร็วมามาเร็วมามา
ที่นั่นคือมา
<laughs>
อีลิซ่าอันตัวนั้นยังยานเนาะ
เออ
ร่างอาอ้วนอ่ะนะยังยาน
เออ
เก็บป่ะเก็บ
สร้างเจ้าของยานสร้างเจ้าของ
<laughs> ไปไหนไงเลี้ยงฮะไปใส่ไง ไปไหน
ไปงานบุญบวชอีกเหรอ
เออ
บุญบวชผ่านศาล
เออ
มา มา ฮัลโหลมา
ป้ากลับบ้านกลับบ้านนะคะ
มาเร็วมามา มา
กลับบ้านกลับบ้าน
ลุ้นมาเลย มา
วันนี้แม่แหลนก็มาร่วมใส่บาตรด้วยนะคะวันนี้ ไม่ต้องเดินไกลนะคะเดินแค่นี้แหละ แต่ว่ารู้รู้ว่ายังไม่อยากจะกลับบ้านมั้ง <laughs> ไม่อยากจะกลับบ้านดูทรายทอง น้องทรายทองจะเดินตามก่อนแล้วแหละอยากไปกับหลวงพี่นะคะ เดินเดินคนละทางได้ไหมแม่
มาเออมามาเลยเหมือนกัน
ไปสวยๆไปสวย
มา อันนี้หมูมันนี่มา
ไปสวยๆกล้วยก็วิ่งตามตาม กล้วยไปอยู่กับลูกเลยกล้วยไม่ต้องไปด้วย ไปอยู่กับลูกน้อย
ฮะ
<laughs> ดูทรายทองนะคะสังเกตนะคะ
หมูไม่เป็นไรนี่หมานะมา มา
ไหนไหนไหนคนดื้อ ไหนคนดื้อ
มามา
ทะเลถลายไปทั่วทีบเลย
มา
เดินแตกแถว เดินแตกแถว
มามา มาเดินมามา
เลาะไปเลาะมา
มาแลนมาแลนนี่เฉยๆเลย
เลาะไปเลาะมาเรื่อยๆ
มา อยากทำท่ากินยากเลยอุ้ย
ไปกินต้นนั้นต้นไทรก่อนลูก กินต้นไทรก่อน บรรยากาศยามเช้าก็เดินเลาะเดินเที่ยวอย่างนี้แหละดีละ อืมเออหนูมาเดินเที่ยวตัว หนูมาเดินเที่ยว เออเออกล้อง อืม เราทองมาเดินเที่ยวตัวแม่แม่ หนูตื่นแต่เช้านะคะแม่แม่จ๋าน้องตื่นได้แต่เช้าเช้าเลย <laughs> หาเรื่องจะกินนมแม่อีกแล้วนะ
ฝั่งนี้คือฝั่งนี้
กินตรงนี้อายกล้องเหรอ
หายกอง
เปลี่ยนข้างกินอีกเหี้ย
ยกขาแล้วยกขาเร็ว
ไปแอบกินนมข้างนู้น <laughs>
นวดนวดปาก
ไปกินนมแม่แล้ว กินปะ <laughs>
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรจะไปซ้ายอีก ปะแน่นปะไงไงไง เออ
เออฝุ่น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 
ฮะ
ฝุ่นตลบอบอวน นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ละค่ะนะคะ คุณแม่จ๋า ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องทรายทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ